จากปัญหาการขยายตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมแถบชายฝั่งตะวันออก โดยเฉพาะพื้นที่อุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ซึ่งที่ผ่านมาศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการศึกษาวิจัยถึงผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในหลายโครงการด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือ การศึกษาการกระจายตัวสารโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนในบรรยากาศ ในพื้นที่อุตสาหกรรมมาบตาพุดและผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน สารกลุ่มโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนหรือสาร พี เอ เอช จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง และสารเบี่ยงเบนพันธุกรรม ซึ่งสามารถเกิดได้จากการเผาไหม้ของสารอินทรีย์ที่อุณหภูมิสูง หรือกระบวนการหลายอย่างที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเชื้อเพลิง และปิโตรเคมี ทางคณะนักวิจัยจึงได้เก็บตัวอย่างอากาศที่สถานีเก็บตัวอย่าง สี่ แห่ง ในพื้นที่รอบๆนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยทำการเก็บตัวอย่างในสองสถานะ คือสถานะก๊าซ และที่ดูดซับบนอนุภาคแขวนลอย เพื่อศึกษาชนิด ปริมาณความเข้มข้น และการกระจายตัวของสาร พี เอ เอช ในฝุ่น เพื่อประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านทางเดินหายใจของประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม เนื่องจากสาร พี เอ เอช สามารถผ่านเข้าไปสู่ปอดในรูปของอนุภาคขนาดเล็กที่เป็นละอองของเหลว ทั้งนี้ข้อมูลที่ได้จากผลงานวิจัยจะนำไปขยายผลเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในบริเวณโดยรอบ และเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมไทยต่อไปในอนาคต